ที่ยืนงง เพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆ เพราะหลงเธอ หลงตัวเองเป็นเรื่องปกติ หลงเธอนี่สิเป็นเรื่องพิเศษ
Grönsaker det menar.
อาจจะไม่ใช่รูปที่ดีที่สุด แต่เป็นรูปที่คนที่ดีที่สุดถ่ายให้ก็พอ การบ้านเราส่งครู ส่วน Miss You เราส่งให้เธอ ความรักต้องการความเข้าใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องการความชัดเจน ถึงจะไม่ใช่คนมีเสน่ห์แบบป้าง แต่ก็จะไม่ทิ้งขว้างกลางทางแบบโปเตโต้ การลืมมันไม่ยาก แต่คนส่วนมากทำไม่ได้ เมษาอะหน้าร้อน แต่เวลาเธออ้อนน่ะ น่ารัก
Jättefin här.
Sky and Sea
Här jättevackert.
เป็นเพลงของเอิร์ธ แต่ Sweet and Love เป็นเพลงของเรา
Vacker här.
แกล้งเป็น คนที่
Är det din koloni här?
ไม่รู้อะไร ดีกว่าต้องเสียเธอไปเ
Ah,
พราะความจริง
det borta. Aha.
บางครั้งความรักก็เกิดขึ้นง่ายจน น่าตกใจ
Ja, jag intresserad.
และบางทีก็จากไปง่ายๆจนแทบทำใจไม่ทัน
หอมมากๆเลยค่ะ เข้าไปแล้วนะคะไม่รู้สวนของใครเหมือนกันนะคะ
พยากรณ์อากาศวันนี้ มีความรักคะนองในบางพื้นที่
แต่สวยมากๆเลยค่ะ
มีความคิดถึงกระจายเป็นหย่อมๆ
สวยมากๆเลยนะคะหลงใหลมากเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ สวนสวยมากๆค่ะ
ความสัมพันธ์แบบแฟน
ที่นะคะสวยมาก
ต่อให้มีสองแขนก็กอดได้แค่ทีละคน นี่ก็ฮาโลวีนแล้ว อยากเห็นเธอเป็นผีจัง ผีรักเราสักเธอ เผลอรักเราสักที หลายคนอาจจะชอบหน้าวี แต่มองกี่ที ฉันก็ชอบหน้ายู เดินข้ามถนนระวังรถเฉี่ยว แต่ถ้าเดินทางเปลี่ยวๆ เดี๋ยวคนเสี่ยวๆจะเดินไปส่ง การลืมเป็นกลไกการป้องกันตัวจากความเจ็บปวดประการหนึ่ง ความรักของเราก็เหมือนหมูปิ้ง นับวันยิ่งน้อยลง โพสต์นี้ไม่ต้องการให้แสดงความคิดเห็น แค่ต้องการให้แสดงความคิดถึง อาจจะไม่ใช่คนอ้วนๆที่มีห่วงยาง แต่เป็นคนตัวบางๆที่มีแต่ความห่วงใย ถ้าสถานะไม่ชัดเจน เขาเรียกของเล่น ไม่ใช่แฟน มีแต่เธอคนเดียวที่กินใจ ถึงแม้ใครๆจะกินเจ เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ฉันนี่แหละอนาคตของคุณ ความรักขึ้นอยู่กับคนสองคน แต่ก็จบลงเพราะคนสองใจ เธอไม่ใช่ของเล่น แต่เธอเป็นของเรา ถ้าเลือกไม่ถูกระหว่างเด็กหงส์หรือเด็กผี ลองมาเป็นเด็กพี่ดูก็ได้นะจ๊ะ
ขอขอบคุณเจ้าของแคปชั่นน่ารักน่ารักที่ป้าป้าได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ